สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันขออนุญาตบุกรายการวิชาการบ้านเพื่อนนะคะ
ครับ
เราจะมาคุยกันเรื่องที่ เป็นเรื่องที่แบบว่าอยู่ในชีวิตประจำวันเรา
อืม และแล้ววันนี้มันก็มาถึง
วันอะไรวะ
<laughs> วันที่คนสงสัยว่าโควิดเนี่ยจะติดในอาหารหรือเปล่าเพราะ
คือมันมีเอาข่าวก่อนดีกว่าคุณอ้นคือเราได้ข่าวว่าคนที่จีนกินแซลมอน
อืม อืม ครับ
แล้วเป็นโควิด
ครับ
-19
ครับ
มันจริงเหรอ
คือเอาจริงๆเดี๋ยวผมอย่างนี้ผมเล่าข่าวให้หนูนาฟัง
อ่ะค่ะ
คือวันที่ 18มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยครับทาง BBC เนี่ยเขาได้ report ข่าวของเขาเนี่ยในเว็บไซต์นะครับในตัวข่าวเนี่ยเขาก็บอกว่าโคโรนาไวรัสเนี่ยได้มีการระบาดขึ้นครั้งที่ 2 ในกรุงปักกิ่ง ในประเทศจีน ทีนี้เนี่ยลงในรายละเอียด detail นะครับผมก็คือเขาไประบาดที่ไอตลาดฉินฟาตี้
again
จริงๆเนี่ยฉินฟาตี้เนี่ยฉินฟาตี้เนี่ยผมอ่ะก็ไป
ตลาดอะไร
search ว่าเขาอ่านแบบ accent ยังไงนะครับผมเพราะว่าภาษาอังกฤษกับภาษาจีนเวลาอ่านก็จะไม่เหมือนกัน คือตลาดเนี่ยคือ จากประวัตินะครับเขาก่อตั้งเมื่อ 1985 เมื่อประมาณสัก30 กว่าปีที่แล้ว
อ๋อผมก็6
นะครับ
ขวบอ่ะ
ทีนี้เนี่ยโดยกลุ่มเกษตรกรเนี่ยเขาจะเอาพวกหมูเห็ดเป็ดไก่หรือผักเลยมาขายกันในเมืองใกล้ๆกันก็ขับรถมาขายที่ตลาดนี้เลยทำ
เป็นตลาดของสด
ตลาดของสดที่ใหญ่นะครับ supply ให้กับกลุ่มคนกรุงปักกิ่งเนี่ยรับเป็นเหมือนตลาดในครัวของกรุงปักกิ่งเลยประมาณ 80-90% supply อาหารให้ทั้งหมดในกรุงปักกิ่ง
นั่นคือแปลว่าเป็นตลาดใหญ่
22 ล้านคน กินแล้ว 80% มาจากตลาดนี้
โอเค
นะครับนั่นนะคือ point ของตลาดนี้ก่อน ทีนี้ถามว่าระบาดกันยังไงเขาระบาดจาก เขาสืบกันมาว่ามาจากเขียงปลาแซลมอนแซลมอนที่นำเข้ามาจาก หลักๆเลยเนี่ยที่ประเทศจีนเนี่ยนำเข้าแซลมอนจากชิลีนะครับจากนอร์เวย์แล้วก็จากออสเตรเลีย ทีนี้เนี่ยพอเขานำเข้ามาปั๊บเนี่ยเขาก็มีการระบาดเพราะเขาไปเกิดอย่างนี้ฮะวันก่อนหน้านั้นน่ะเขาไปตรวจ ไปเจอว่าพบชายอายุ 22 ปี มีหน้าที่ทำความสะอาดปลานี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็ตรวจจาก ทาง China Center of Disease Control เนี่ยหรือ CDC เนี่ย
เขาตรวจที่ตรวจคนนั้น
ตรวจคนนั้น
ตรวจคน
แล้วก็เจอ positive แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปตรวจเพิ่มเติมนะครับ
อ่า
ตรวจเพิ่มเติมแล้วพบผู้ติดเชื้ออีกประมาณ 150 ราย
ในตลาด
ในตลาดนั้นนะครับ และมีความเชื่อมโยงกับตลาดคนที่เป็น 150 รายที่ติดเชื้อเนี่ยคือมีความเชื่อมโยงกับตลาดนี้หมด
อื มค่ะ
นะครับ ทีนี้ตลาดเนี่ยมีคนทำงานอยู่ในตลาดนี้ประมาณเป็นหมื่นคนนะฮะ มันมีโรงแรม มีร้านอาหาร มีภัตตาคารอยู่ในนั้นละแวกนั้นหมดเลย
เรียกว่าเป็นเมืองเล็กๆเมืองนึง
เป็นเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยเขาตรวจ เพิ่มเติมเขาตรวจอีกประมาณเป็นแสนคนที่เกี่ยวข้องกับตรงนั้น แล้วก็ พฤติกรรมก็คือว่าหลังจากที่ไม่มีการระบาดแล้วเนี่ยเขาก็ ไม่ค่อยได้ใส่หน้ากากอนามัยกันละก็คือเวลาไปก็ไม่ได้สวมหน้ากากแล้วเขาก็มีการสัมภาษณ์คนที่อยู่ในละแวกนั้นนะครับผม
คือคนละเลยเรื่อง sanitation ไปแล้ว
อ่าใช่ใช่พอหลังจากนั้นมาปั๊บเนี่ยก็มีการติดเชื้อแล้วเขาก็เลยไปดูว่าเอ๊ะมันที่มาที่ไปยังไงเขาก็เลยมีการตรวจไปตรวจเพิ่มเติมนะครับว่าเอ๊ะมันจะระบาดในอาหารได้จริงๆหรือเปล่า ทาง CDC ของประเทศจีนเนี่ยเขาก็เลยบอกว่ามันยังไม่มีหลักฐานที่ยืนยันว่ามันเป็นมันติดกันมันคล้ายๆเป็น
มันติดในอาหาร
host มันติดในอาหารอย่างเงี้ยยังไม่มีหลักฐานแต่คนเนี่ยติดได้ในสัตว์เนี่ยติดได้แต่ในอาหารนี่ยัง
คือมันเป็นไวรัส
นะครับ ถูกต้องครับ
ไวรัสต้องการ host ที่มีชีวิตอาหารพวกนั้นไม่มีชีวิตมันจะอยู่ได้อย่างไร
ใช่ มันก็ ถูกต้องฮะทีนี้เขาก็เลยมันไม่ใช่จบแค่นั้นเพราะเนื่องจากว่าเขาบอกว่า โดยปกติเนี่ยไวรัสต้องอาศัย viral receptor ถูกไหมฮะทีนี้เป็นบน host cell ที่เป็นโคโรนาไวรัสเนี่ยมันไม่สามารถเพิ่มจำนวนได้ หลักๆเลยตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเนื่องจากว่าจีนก็ระงับการนำเข้า
แซลมอน
แซลมอนจากหลายประเทศอย่างเช่นนอร์เวย์ชิลีหรือมกโกแฟโรเนี่ยระงับเลยแล้วก็มันอาจจะ ลามมาในอาหารชนิดอื่นๆนะครับทีนี้ก็เป็นทอดคิดว่าเราเองเราก็ส่งสินค้าหลายๆชนิดไปประเทศจีนเหมือนกันนะครับแต่ว่า
ค่ะ สรุปแล้วมันมาจากไหนเนี่ยมันมาจากไหน
เนี่ยยังไม่ทราบหรือมันมาจากไหนแต่ไม่แต่เขาไม่ได้มีการอย่างนี้ฮะทางสิงคโปร์ Food Agency เนี่ยเขาก็มีการสุ่มตัวอย่างแซลมอนที่นำเข้ามาจากนอร์เวย์
ค่ะ
ชิลีเนี่ยปรากฏว่าไม่เจอตัวอย่างนี้ 16 รายการของฮ่องกงก็มีการสุ่มนะครับเอามาตรวจนะครับเป็นฮ่องกง Center of Food Safety นะครับเขาก็จะมีหน่วยงานก็ไม่เจอดังนั้นเนี่ยมันมีที่มาที่ไปว่ามันอาจจะไม่ได้ติดมาจากในอาหารแต่เรื่องของการenvironment
ก็ไม่เจอ
หรือ packaging หรือ เขาเรียกว่าตอนนี้มันยังไม่รู้ว่ามันมาจากไหนและเขาต้องการรู้เป็นอย่างมากว่าต้นตอหรือสาเหตุมันมายังไงแต่ไม่ใช่มาจากสัตว์ป่าเหมือนอู่ฮั่นมันคนละประเด็นกัน
ในมุมหนูนะในมุมหนูอะอย่างที่แจ้งว่ามันต้องการ
อ่าฮะ
host ที่มีชีวิตอะ
ครับ
นั่นหมายความว่ามันน่าจะ cross contamination มาจากคน
จากคนแล้วก็ไปตรงในเขียงหรือในอาหารแล้วก็หลังจากนั้นมีการ
นั่นน่าจะเป็นไปได้หน่อยเนาะ ค่ะ
spread ออกมาฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อันนี้คือแซลมอนเป็นแพะ
sanitation เนี่ยสำคัญ แซลมอนเป็นพันระบาดก็เลยและอีกอย่างการรับประทานแซลมอนมันเป็นดิบมันดิบแล้วมันก็สัมผัสกันถูกไหมฮะมันไม่ได้เป็นอาหาร่ที่ปรุงสุกดังนั้นเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ ใช
เขาตอนเนี้ยในเปจิงเขาก็ล็อกดาวน์พอล็อกดาวน์เสร็จเขาก็ปิดซูเปอร์มาร์เก็ตทั้ง6แห่งที่คือซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยก็จะรับตัวอาหารเนี่ยมาจากตลาดนี้เหมือนกันพอเขาปิดปั๊บตอนนี้เขาก็ไม่ได้มีอาหารก็จะหมด
อืม ค่ะ
shelf ไปแล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็จริงๆแล้วเรื่องนี้เอามาเล่ากันเพื่อที่ว่ามันมี
อ่า
ต่อจากนี้อีกไปอีกเดี๋ยวเราพยายามมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับผมก็คือว่าทำให้เราเนี่ยมองไปว่าเรา aware กันในมากพอหรือยังในเรื่องของตรงนี้แล้วก็บางทีเราอาจจะ
อืม
กังวลกันเกินไปหรือยังไงนะครับผมแต่ว่ามันยังไม่มีรายงานแต่มันมีความเป็นไปได้ที่อาจจะมาจากพวกแพคเกจจิ้งหรือมาจากการ environment ที่มันติดกันประมาณนี้มากกว่า
แล้วอย่างนี้คุณอ้วนมี คำแนะนำสำหรับการทดสอบหรือว่าการเก็บตัวอย่างจาก environment ไหมคะเขาต้อง
ครับ คือตอนนี้
swab เหรอหรือเขา
ในตรงเนี้ยมันมีวิธีอยู่ก็คือใช้ swab ใช้พวก transport medium พวกเนี้ยครับ swab มาแล้วก็มาตรวจ
ค่ะ
process มีการสกัดRNA ออกมา DNA RNA ก็จะเป็นพวก nucleic extraction พวกนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็ออกมาเข้าในตัวชุด test kit โดยปกติก็จะเป็นในกลุ่มของพวก
อืม
real time PCR
ค่ะ
นะครับก็จะให้ผลที่รวดเร็วและแม่นยำหน่อยเพราะว่าเคสพวกนี้มันไม่ต้อง
ค่ะ
confirm นะ เพราะว่าลูกค้าหลาย ๆ คนจะถามว่า เอ๊ะแล้วใช้วิธีนี้เราต้อง confirm ยังไงบ้าง คือด้วยมันเทคนิคของ ลงไปถึง PCR แล้วเนี่ยมันก็คือค่อนข้างจะไปถึงสุดแล้ว แต่ถ้าเกิดจะ confirm เนี่ยถ้าเราตรวจในเทคนิคของ ELISA สมมติมัน positive วิ่งขึ้นมาปั๊บเนี่ยอันนี้ก็ไป confirm ต่อใช่
เพราะว่าการตรวจ
นะครับ
ELISA มันตรวจ มันไม่ได้ตรวจตัวเชื้อ
แค่ ถูกต้องฮะมันตรวจ
มันตรวจมันเขาเรียกว่าอะไรเป็น secondary อะไรนะ
ใช่ใช่
ศัพท์อะไรนะ
ใช่ <laughs> คือลูกค้าหลาย ๆ คนถามมาว่าแล้วเราจะ confirm มันยังไง เราจะตรวจได้ไหม
ค่ะ
มันเป็นเรื่องใหม่นะฮะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่แบบ คือ issue มันเพิ่งมาไม่ถึง 2 อาทิตย์นะในอาหารใน environment เนี่ยจริง ๆ แล้วมีโปรโตคอลไว้รองรับไว้อยู่แล้วว่าทำยังไง
ค่ะ หนูเคยอ่านเจอ WHO เขามี guideline สำหรับการตรวจสอบใน workplace อยู่แล้ว
ครับ ครับใช่
ประมาณนั้น
นั่นแหละครับก็อะไรที่มันมาเร็ว ๆ เราต้องมีแผนตั้งรับที่เขาเรียกว่าต้องเตรียมตัว
แต่อย่างหนึ่งที่หนูนะชอบจีนก็คือเขาสั่งได้อะ
ครับ
เจอปุ๊บปิดเลย ปิดแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดทีหลังเดี๋ยวว่ากัน
<laughs> soldier เข้าทหารเข้าทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะเร็วเพราะว่า
เราไม่พูดคำว่าทหาร
อ๋อนะฮะ
เราพูดไปแล้ว
อ๋อก็คุณพูดภาษาอังกฤษ
โอเค
<laughs> ครับก็สั้นๆราวๆนี้นะครับ
อ่ะโอเคเรื่องแซลมอนก็จบคือเดี๋ยวต้องไฟเอาต่อไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาไปเจอในเขียงปลาแซลมอน
ครับ ครับ
นะคะอีกอันหนึ่งดีกว่าสนุกดีไทสัน
อือฮึ อ๋อฮะก็เคสคล้ายๆกันด้วยความที่ว่าตรงไทสันเนี่ยเขาเป็นบริษัทผลิต โปรตีนไก่รายใหญ่อันดับหนึ่งของโลกอยู่แล้วนะฮะตอนนี้ในโรงงานนั้นนะมีการตรวจพบ ในโรงงานตรวจพบคนที่ติดอะประมาณ400กว่าคน confirm case ว่าเป็น400คนที่ติดเชื้อดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันก็เลยกลายเป็นว่า จีนอาจจะระงับการนำเข้า ก่อนในตัวของที่มาจากโรงงาน
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
คุณเอง
เขาไม่ได้ตรวจเจอในชิ้นไก่แต่เขาเจอใน
เขาตรวจเจอในคน
employee ของบริษัทพอมันมีอย่างนี้ปุ๊บ
ใช่ ใช่
report มาปุ๊บจีนเลยระงับเพราะกลัวว่าจะไปตกในไก่
อือฮึ ใช่ มันเขาก็กลัวว่ามันจะคล้ายๆกับแซลมอนเคสที่มันอาจคือตอนนี้มันยังไม่มีหลักฐานยืนยันชัดเจนว่ามันไม่สามารถติดได้แต่ถ้าเกิดมันแต่ไวรัสมันสามารถอยู่ได้ในอาหารนะ
อ่า มันอยู่ได้เฉยๆไม่เพิ่มจำนวน
ใน environment เนี่ยประมาณสักอยู่ที่ความเย็นอยู่ที่อะไรประมาณสัก3-4 วันเนี่ยมัน
ค่ะ
survive อยู่ได้แต่ว่ามันไม่ตายถูกไหมฮะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มองว่ามันการ
ค่ะ
transport หรืออะไรก็แล้วแต่ในการ transport เรื่องของตัวเนี้ยมาหรือเปล่าเขาก็เลยต้อง
ค่ะ
request ว่าจะต้องตรวจไอ้ตัวเนี้ยก่อนทุกครั้ง ซึ่ง ปัจจุบันก็ยังไม่มีการวิธีหรือ method ที่ตรวจในอาหารนะครับ ก็อย่างเขาพอชุดนี้
ยังไม่มี
เริ่มดังขึ้นมาปั๊บเนี่ย
ทุกคนอยากตรวจ
ทุกคนก็พุ่งขึ้นมาประเด็นตรงนี้เลย สิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือว่าเราเก็บตัวอย่างคล้ายๆกับการตรวจไวรัสในอาหารตัวอื่นๆอย่างเช่น hepatitis A อะไรพวกเนี้ยคือใช้การ apply ก่อน
คือ apply จาก procedure เดิมๆที่เราใช้ตรวจไวรัสที่มันเป็นใกล้ๆโคโรนาเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ เพราะว่าตัวไวรัสต้องตรวจ RNA แต่ในกรณีของอย่างเพิ่มแบคทีเรียอย่างเช่นตัวซัลโมเนลลาหรือลิสทีเรียเราตรวจ
ตรวจ DNA
DNA ดังนั้นในการสกัดเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกัน มันต้อง reverse มาเป็นจาก RNA มาเป็นอีกอันอีกแบบหนึ่งแล้วก็ไป amp ให้ขึ้นแล้วก็ดูกราฟอะไรประมาณนี้
อันนี้เรียก reverse transcription PCR นะคะ
อะไรประมาณนี้นะครับผม
ใครเขียนว่า RT-PCR เป็น real time ขอตีมือนะคะ
<laughs> ครับคือก่อนหน้านี้เนี่ย มีคุณลุงนภาที่เคยมาเยี่ยมเยียนในรายการบ้านเราเนี่ยเขาค่อนข้างจะ concern เรื่องของการเรียกพอสมควรผมเองเนี่ยผมว่าเอ๊ะมันมีความแตกต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอตอนนั้นประมาณสักประมาณถ้าเราจำไม่ผิดเนี่ยประมาณสัก
2เดือนแล้ว
ก่อนหน้านี้ที่เขามาทำงานใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะเขามาในสาย molecular เลยเขาก็จะมี RT PCR real time PCR PCR อะไรที่มันเป็นแบบmolecular คือ definition มันเยอะมาก จนเขาก็ตีมือพวกทีมน้องๆ พวกผมเองว่าเออมันต้องมัน def แต่ละอันมันไม่ถูกต้องนะ มันไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้คิดอะไรแต่ตอนนี้เราเริ่มเฮ้ยเออใช่มันไม่เหมือนกันจริงๆ RT PCR real time PCR PCR ธรรมดา PCR แบบmolecular molecular ก็ PCR เป็นหนึ่งใน molecular technique ทีนี้ molecular ก็มีหลายแบบเหมือนกัน
อืม
ดังนั้นเนี่ยdefinition ที่ตอนนั้นผมอาจจะไม่ได้มองว่ามันสำคัญ แต่ตอนนี้มันสำคัญแล้ว เพราะว่าความเข้าใจของเราเนี่ยมันอาจจะต้องคือด้วยความที่ว่าวิทยาศาสตร์มันอยู่รอบตัวเราอยู่แล้ว ดังนั้นการที่เราเข้าใจเราควรจะเข้าใจให้มันถูกต้อง เพราะถ้าเกิดเราเข้าใจผิดเนี่ยเวลาไปคุยกับคนอื่นมันจะความหมายมันจะผิดเพี้ยนกันไปหมดเลย
ใช
นะครั่บก็ขอบคุณคุณลุงดรลุงนภาดรไก่นี่แหละครับ <laughs> ครับผม
ใช่ค่ะ ไม่มาโดนพาดพิงนะคะ ค่ะ
โอเค
สองอันละที่เกี่ยวกับอาหารมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
นะฮะ จริงๆแล้วเตรียมมาแค่2อันครับ เรา
คือมันจะมีเคสเล็กๆนะคะใน
<laughs>
หลายๆประเทศซึ่ง
อือฮึ
หนูนาย่อยดูแล้วก็พบว่ามันเป็น character เดียวกันคือไม่ทราบ exactly
ใช่
reason คือ ไม่ได้รู้จริงๆว่ามันใช้อาหารเป็น
ครับ
carrier ได้หรือเปล่า
ครับก็รอ
นะคะอันนี้ก็ขอเวลา
นี่ครับ แต่ตัวอาหารอันนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือกระบองเพชร
คุณเปลี่ยนเรื่องหนีก็ได้เหรอ
อ๋อเหรอฮะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดผมติดไวรัสโควิดแล้วผมไปจามใส่ในตัวนี้ ถูกไหมฮะ
อืม
เวลาคนกินต่อไปเนี่ยก็อาจจะมีความเสี่ยงได้ เนี่ยผมกำล
ก็มีความเสี่ยงแน่นัอน
งจะเริ่มว่า จากอาหารมาสู่คนเนี่ยคงไม่ ทางหลาย ๆ ที่ที่เป็นสถาบันที่เขาวิจัยเนี่ยเขาไม่คิดว่าอย่างนั้น เขาใช้คำว่า unlikely เลยอะคือแบบไม่น่าจะนะแต่ประเด็นคือถ้าเกิดผมเป็นแล้วผมไปจามใส่หรือผมคุยพูดอย่างเงี้ยในระยะประมาณสักฟุตหนึ่งเนี่ยใส่อาหาร
เนี่ยเราเลยต้องนั่งห่างๆกัน
ถูกต้องอัน1 เมตร ทีนี้หนูนาเอาตรงนี้ไปกิน
หนูไม่กิน
ติด อันนี้คือกระบองเพชรที่เป็นเค้กนะครับ
เค้ก
<laughs> มีผู้อุปการะคุณมาให้เรานะครับ
ค่ะ สรุปก็คือ เรายังไม่ทราบแน่ชัดว่าอาหารจะเป็น carrier ให้กับโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือเปล่านะคะ
อืมใช่
แล้วเราเป็นในฐานะที่เราเป็นคนธรรมดาบ้างล่ะเราจะใช้ชีวิตยังไงในช่วงแบบนี้เราต้องไม่กินอาหารเลยเหรอเราต้องทำยังไง
ครับ ก็ กินร้อนช้อนกลางกินร้อนช้อนเรา <laughs> แล้วอะไรเนาะแล้วก็ล้างมือผมว่าแค่เราก็สวมหน้ากากอนามัยซึ่งอันเนี้ยน่าจะเพียงพอ
ล้างมือ ไม่ชอบสวมหน้ากากอนามัยค่ะไม่เชื่อในหน้ากากอนามัยค่ะ
ไม่ชอบ ก็ ทำยังไงล่ะครับ <laughs> อ่า
คือมันมีอย่างนี้ ในลักษณะที่เราใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยจริงๆแล้วมันช่วยเรา
ครับ ครับ
นะคะแต่สิ่งที่สำคัญคือเขาในงานวิจัยอันนึงเดี๋ยวหนูขึ้นให้นะ
อืม
ก็คือเขาค้นพบว่าการติดไม่ได้ติดจากอย่างนี้
อ่า
ไม่ได้ติดจากน้ำลายเธอมาน้ำลายฉันแต่มันติดจาก
อ่า
carrier ฉะนั้นสมมุติว่าอย่างที่คุณบอกอะ
ล้างมือเนี่ย
ล้างมืออะสำคัญที่สุดเพราะว่าเราก็ต้องจับหน้ากากปะ
สำคัญ อ่า ถูก
เราไม่มีทางใส่แล้วไม่จับอย่างเงี้ยค่ะ
เราขยี้ตา เราใต้จมูก
แล้วก็เราไปจับลูกบิด
ถูกไหม อ่า
นู้นนี้อย่างเงี้ย
ใช่ในห้องน้ำในห้องน้ำ
ค่ะก็คือให้รักษา สุขอนามัย
ครับ
ก็จะช่วย
ล้างมือบ่อยๆถูกไหมฮะแล้วก็
ใช่ ค่ะ
ฉีดแอลกอฮอล์บ่อยๆทำให้มือเราสะอาดขึ้น
คือหนูนาคิดว่าเราคงไม่ต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาแบบนี้ไปจนเราเสียชีวิตอ่ะ
อ๋อเพื่อนผมเป็นสิวตรงเนี้ยเต็มไปหมดเลย
มัน ดิฉันก็เป็นแต่ว่าดิฉันได้รองพื้นดีฉันก็ปกปิดได้บ้าง
ตรงหน้า <laughs> อ๋อ ยี่ห้ออะไรนะครับ
พิซซ่าค่ะเพิ่งซื้อค่ะโอเคค่ะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะคือวันนี้ก็คืออยากให้เรา
<laughs> โอเค ครับ
aware อย่างที่คุณอ้นบอกคือกินร้อนช้อนเราล้างมือ
อืม ครับ
นะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนอยู่กับโควิดอย่างมีความสุข
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ